สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกับผม กับพ่อกันนะครับเนาะ กับ ผู้เฒ่าพารวยพ่อไสวพารวยเป็นความฝันโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี กับผม สิมาย้ำให้เนาะครับเนาะเพราะว่ามันมี ฝันเพิ่มเติมแต่ก็เป็นการฝันดีครับ เอฟ ซี ครับผม หลังจาก ที่ออกคลิปไปคลิปแรกเนาะครับเนาะ ขับรถไปในความฝันนะครับ เอฟ ซี ขับรถไปอยู่ใต้ห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำมันที่เป็นทางไปเอาจะเป็นไปทางไหนคอยลงไปอยู่หันครับ ที่คลิปแรกออกไปนะครับเด้อ ที่ขับไปขับไปไปฮอดใต้สะพาน กับบ่บ่ลอดใต้สะพานไปก็ไปจอดอยู่หันนะครับเนาะก็เห็นแม่กับลูก เพิ่นนั่งอยู่ในหน้ารถส่วนลูกสาวหัน โยกเกียร์ไปทางหน้าดึงมาถอยหลังโยกเกียร์ทางหน้าดึงมาถอยหลังกลับไปกลับมาอยู่ครับ เอฟ ซี ผมคือเพิ่นสิบอกเลขตัวกลับกับบ่ฮู้นะครับเนาะ เอฟ ซี ผมแล้วก็ ผู้เฒ่าพารวยก็เลยขึ้นไป ว่าเพิ่นไปนั่งเอาเลขมี ผู้หญิงผู้หนึ่งเพิ่นไปเอาเลขอยู่ คล้ายๆเป็นศาลปู่เป็นอีหยังนี่แหละครับ เอฟ ซี ผมที่เพิ่นขึ้นไปเพิ่นก็จุดธูปนะครับธูปเป็นธูปดอกใหญ่ ครับ ดอกใหญ่เลยครับ อัน สำหรับธูปตัวเลขเข้านี่ เอาสี่อันร่วมกันพุ่นละครับ เอฟ ซี ผมค่อยเป็นอันหนึ่ง ที่เพิ่นบอกว่าจุดแล้วๆก็ซองหาเลขบ่เห็นนั่นล่ะ อ่าพอไว้ก็เลยไปซอง น้ำเพิ่นเนาะครับไปเห็นน้ำเพิ่นก็เลยว่าซองซองไปซองมาก็เลยไปเห็นเลขศูนย์นะครับเนาะ อ่าซองไปเพิ่นก็พลิกไป อีกด้านหนึ่งก็ไปเห็นเลขเจ็ดศูนย์โอ้ยเจ็ดสี่ครับ พลิกไปอีกด้านหนึ่งกลับไปเห็นเลขสี่เจ็ดนะครับเนาะก็เลยว่าอ่ามันเป็นเลขเจ็ดสี่สี่เจ็ดมันเป็นเลขกลับเพิ่นพลิกกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นะครับอยู่ซี่ผมเห็นที่แรกมันเป็นเลขศูนย์ เห็นที่สองเป็นเจ็ดสี่ นะครับเห็นมาที่สามนี่เป็นสี่เจ็ดแล้วก็พลิกกลับมาเพิ่นว่าใสใสเพิ่นก็บ่เห็นปล่อยกันนี่เด้นี่เด้เลข อ่าศูนย์เจ็ดสี่ อ่า พอไว้ก็เลยว่าเลขมันบ่งามเลขมันออกยาก ข่อยแล้วก็ว่าโอ้ยข่อยบ่น้ำเจ้าดอก อ่าข่อยสิลงไปขับรถอยู่พุ่นละว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี ครับผมก็ได้ลงไป ไปเห็นแม่กับลูกคือเก่าน่ะนั่งอยู่ในรถนะครับ เอฟ ซี ผม นั่งเฮียงกันลองซองอยู่นะครับเนาะก็เลยตีเป็นหนึ่งสี่ สี่หนึ่งครับ เอฟ ซี ครับมันเลขธูปที่เพิ่นจุดอยู่หั่นก็ อ่า เป็นเห็นเป็นศูนย์เจ็ดสี่ครับ เอฟ ซี ผมแต่ว่าเพิ่นพลิกกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่เด้แต่เพิ่นบ่เห็นตัวเลข อ่าพอไอ้ก็เลยไปเห็นลูกสาวว่าซั่นว่าอันโยกขั้นเกียร์โยกไปโยกมาแล้วก็เลยไปศูนย์ให้ลูกสาวมันดึงให้ยังกลับไปกลับมาให้ยังกระดอกกระเดียแท้ว่าซั่น อ่า รถเกียร์ออโต้มันบ่ได้ดึงยากเด้ล่ะว่าซั่นมันก็จึงสี่ตัวว่าซั่น อ่า ก็เลยแต่ว่าทะเบียนรถหันบ่เห็นหรอกครับเก้าหกเจ็ดเก้านะครับเราบ่เห็น อ่าเห็น คันคันที่ขี่ไปนะครับคันเก่าเป็นรถคอกสมัยนั้นนะครับเนาะก็เลยกลับขึ้นมามาหาคุณยายอยู่ข้างบน มาหาสิว่าเบิ่งเลขนำเพิ่นอีก อ่าบัดนี้ขึ้นมาแล้วมาเห็นอันธูปกองอ้อยอยู่ครับอยู่ที่ผมขี่ธูปขาวๆนะกองอ้อยก็เลยว่าธูปไปใส่ลายย่ายว่าซั่นอ่าธูปมันแตกแล้วว่าซั่นว่านี่แต่ว่าแม่เขียนเลขไว้นี่แล้วว่าซั่นเพิ่นก็ยกเลขขึ้นให้เบิ่งศูนย์เจ็ดสี่นะครับอยู่ที่ผม อ่าเพิ่นยกเลขขึ้นให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าแล้วก็มาบาดนี้ก็หลังจากหันมาออกคลิปเรียบร้อยแล้ว อ่าพอไหวก็มาฝันครับอยู่ที่ผมฝันว่าไปใส่บุครับอยู่ที่ผมเหาะอีกคือเก่า ครับ เหาะขึ้นสูงครับเหาะไปเหาะไปไปเห็นผู้ชายผู้นึงอยู่ข้างล่างนะครับเนาะเพิ่นยืนอยู่ เพิ่นเลยยกกันกล่องเป็นกล่องพลาสติกนะใส่เข่าใส่กับใส่หยังนะครับยกให้ อ่าพอไอ้ก็เลยเหาะลงมามาเอาเข่าน้ำเพิ่น ทั้งเหาะทั้งกินกับพี่ผม อ่าทั้งเหาะทั้งกินกินเข่าอยู่ในกล่องหั่น อ่าแล้วก็จักไปลงหม่องไหนจำบ่ได้ในความฝันนะครับมาคืนที่สองนะครับเด้อคืนที่สองที่สามมาอ่าแล้วมาฝันว่าได้เหาะมาเอาเข่าเขาเจ้ามาให้หั่นล่ะ กล่องนึงกับพี่ผม ก็เลยกินเข่าทั้งกินทั้งเหาะกินคำหนึ่ง คำที่สองนี่อ่า ได้กินคำหนึ่งกับพี่ผมว่ามันบ่แซ่บว่าซั่นว่าครับ ว่ามันบ่แซ่บก็เลย ถือไปนะครับถือเอาอยู่บ่ได้ทิ่มนะครับถือไปนำก็อะไรจะไปลงอยู่ไสบุ ก็เจ้าของก็เลยมาตื่นขึ้น เพราะว่าบัดนี้อ่ามาขึ้นอ่าหลังจากวันพระใหญ่วังหันมาครับอยู่ซี่ผม มาฝันเห็นเมียมาหา เมียผู้เพิ่นตายไปแล้วกับลูกชายนะครับแต่ว่ามาผู้เดียว เพิ่นไปหาพ่อไว้อยู่ห้องอยู่หน้าห้องครับ ยืนเอื้อนเท้าเท้าว่าซั่นว่า เอ้าเสียงไผนอคือจะมันเสียงยายแหม่มแท้ว่าซั่นครับเพิ่นซื้อแหม่มนะครับเด้อ คือเสียงยายแหม่มแท้นอบัดนี้ก็เปิดประตูมาเอ้าเจ้าคือบ่เข้าไปข้างในบ้านเท้านั่นนะครับเจ้ามาอยู่อยู่อย่างนี้ว่าซั่น อันข่อยมาบอกเจ้าว่าซั่นว่ามาบอกอีหยังอันยายว่าซั่น พ่อไว้ก็เลยไปกอดเพิ่นนะครับ กอด อ่ากอดเพิ่นทั้งกอดทั้งหอมมาละนะครับเนาะ ตั้งแต่เป็น อ่าไอ้คนเป็นยังอยู่กะหักหอมกันธรรมดาเมื่อเสียไปแล้วในความฝันก็เลยมาได้มากอดมาหอมเพิ่น แต่ว่าเพิ่นบ่เข้าห้องเลยครับเพิ่นยืนอยู่หน้าห้อง ข่อยบ่เข้าไปดอกข่อยสิบอกเจ้าอยู่นี่ล่ะว่าซั่นว่า เจ้าสิมาบอกอีหยังล่ะยายซั่นว่า ข่อยสิมาบอก เลขเจ้าหั่นละว่าซั่นว่า เอ้า ก็เขามานั่งคุยกันในห้องเป็นก็ไปหยังล่ะว่าซั่น กินข้าวกินน้ำก่อนตัวว่าซั่นเจ้าสิไปไสเจ้าสิคือสิไปไวแท้ซั่น บ่บ่เป็นหยังดอกซั่นว่า ข่อยสิไปหาลูกข่อยสิฟ้าวกลับไปหาลูกข่อยบอกเจ้าแล้วว่าซั่นว่า เจ้าสิมาบอกเลขข่อยตัวใดแล้วว่าซั่น อ่าพอไว้ก็ถามเพิ่นเนาะ บอกให้ถือเด้อว่าซั่นดอกเพราะว่าเพราะว่า อืม บอกให้บ่บอกให้ถือบ่ขึ้นฮอดเด้อซั่นว่าเจ้าบ่อยู่นำข่อยบ่ซั่นเจ้าคือสิไปไสว่าซั่นพอไว้ก็ถามไปเจ้าเป็นหยังคือไปไปมาๆเจ้าบ่อยู่นำข่อยจักเที่ยเจ้าคือไปดูมาดูแท้ซั่น ทุกมื้อเจ้าเราบ่อยู่นำข่อยเนาะว่าซั่น ข่อยมีธุระว่าซั่นว่าข่อยจะไปหาลูก ก็บ่ได้ถามว่าลูกเป็นลูกผู้ใด ครับ เอฟ ซี ครับผมอ่า คือบ่ได้ถามว่าไอ้หนุ่มบอกคือว่าผู้ใดบอกนะครับเนาะ บ่ได้ถาม เอาบอกมาจะสิบอกตัวใดว่าซั่นพ่อไหวก็เลยวางสินะครับเนาะ อันเจ้าจำไว้เด้อว่าซั่นว่าเจ้าเอาให้ได้เด้อว่าซั่นมันว่าครับ เอฟ ซี ผมเพิ่นว่านะครับเนาะเอาให้ได้เด้อว่าซั่นว่าอืม เก้าโอ้แม่นศูนย์เก้าเจ็ดครับ เอฟ ซี ผม ศูนย์เก้าเจ็ดมาบอกพ่อไหวนะครับมาตอนก่อนนี่ผู้เพิ่นบอกเพิ่นมาบอกหกสามนะครับ ที่พ่อไหวได้หนักๆกันคือหกสามมันเพิ่นมาบอกหกสามตัวเดียว สองตัว ก็เลยเน้นลาง ก็เลยได้เต็มๆครับพี่ผมงวดนี้เพิ่นมาบอกสามตัว คือศูนย์เก้าเจ็ด ครับ เอฟ ซี ครับผมก็เลยมีเลขเพิ่มขึ้นอีก คือเป็นศูนย์เก้าเจ็ดแต่ว่ามันก็เลขมันก็ตัวเอ่อตัวใกล้เคียงกันอยู่คือมีเจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับแต่มันมันมาผิดแต่ว่าเป็นศูนย์เก้าเจ็ดมันบ่เป็นสี่เก้าเจ็ดครับคันสี่เก้าเจ็ดก็สิถือ อ่า <coughs> เลขห้องของพ่อไหวบัดนี้ครับสองศูนย์เก้า ก็เลยว่ายืนอยู่หน้าห้องอาจสิมาตัวไหนตัวนึงบังบ่ว่าซั่นดอกคือว่าจังไดนี่แหละครับพี่ผมก็เลยเขียนไว้สองศูนย์เก้า กับศูนย์เก้าเจ็ดนะครับเนาะส่วนต่องวด ก็ได้มาสี่ ไอ้ <coughs> ศูนย์เจ็ดสี่ ขอโทษขออภัยครับ อ่ากับอันเห็นแม่กับลูกนั่งอยู่ข้างล่างหั่นน่ะยังอยู่ ไต่ข้องไต่หยังหั่นล่ะครับพี่ผมก็เลยตีเป็นหนึ่งสี่ <coughs> ก็เลย <coughs> ขอโทษขออภัยครับพี่ผม คอแห้ง <coughs> ก็เลยตัดสองตัวให้ เอฟ ซี นะครับเนาะ ก็มีอ่าเจ็ดศูนย์กับหนึ่งสี่นี่แหละเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอาจจะเป็นบนเพราะมันเลขตัวเดียวกันครับ เอฟ ซี ครับมีมีศูนย์เก้ามีสองศูนย์เก้านี่คือเลขของ ศูนย์เก้าเจ็ดนี่เป็นเลข เมียผู้ตายมาบอกเลยครับเด้อ อันนี้เป็นเลขความฝัน ที่ไปเห็นยาย <coughs> ยายเพิ่นนั่นขอเลขอยู่นะครับพี่ผม เพิ่นเขียนใส่กระดาษยกให้เบิ่งคือศูนย์เจ็ดสี่แต่ว่าธูปมันเพิ่นคลิกพลิกกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเด้ครับเอาอย่ามันมันสิแตกอย่าพลิกดูหลายจนพอไหววานเนาะครับเนาะแต่เลยมีอ่าสามตัวหันมีอยู่สามหางพุ่นแล้ว แต่ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันคือศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่แหละครับพี่ครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็เลขตัวเดียวกันนะครับเนาะการตัดสองตัวก็มีบ่หลายดอกครับพี่ผมแต่ว่าพอไหวซื้อไว้เบิดแล้ว ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่นี่อ่าเจ็ดศูนย์นี่คือกันครับหนึ่งสี่นี่บ่ได้ซื้อแต่ตัวนี้แหละครับตัวนี้ สองศูนย์เก้ากับหนึ่งสี่นี่บ่ทันได้ซื้อครับพี่ผม ใจ มันเป็นหยังคือใจกะ อ่ามักกะ อ่า ว่าเพื่อนใจมักครับพี่ผมก็มักความฝันของเจ้าของนี่แหละ อ่าเพราะว่าเห็น เป็นตัวเลขอันนี้เพิ่นมาบอกเมียมาบอกครับพี่ผม อันนี้ก็ตีเอา อืมอันนี้เป็นเลขความฝันเจ้าของ อันนี้เป็นเลขห้องเจ้าของเพิ่นเพิ่นมายืนเว้าอยู่หน้าห้องเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ยอมเข้าห้อง เปิดประตูแล้วก็คุยกันอยู่หั่นพ่อไสวก็ไปกอดหอมเพิ่นอยู่หั่นล่ะอ่าครับ เอฟ ซี ครับผมย้ำโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี ครับผมคือสิบ่ฝันอีกแล้วเนาะครับเนาะคันฝันกะจักสิฝันแนวใดคันบ่เป็นตาออกก็บ่ออกให้นะครับ เอฟ ซี ครับผมคันอ่าเป็นตาย้ำตัวเก่าก็สิมาออกให้ครับ เอฟ ซี ครับผมเอาโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อเด้อครับเด้อครับความฝันนี่ก็คือความฝันเนาะครับเนาะอ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะว่างวดที่ผ่านมาพอไว้ฝันบ่เข้าจักตัวนะครับเนาะเอางวดนี้ก็โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผมสวัสดีครับ